สกสคเพชรบุรี โปร่งใส ทันสมัย ใส่ใจบริการ บูรณาการความร่วมมือ โดยได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ยกย่อง และผดุงเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา โดยให้ครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ส่งผลงานเข้ารับรางวัลพระพฤหัสบดี และได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ 3 ปีต่อเนื่องกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ปีพุทธศักราช 2563 และปีพุทธศักราช 2564 รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทบุคคล กลุ่มครูและคณาจารย์ ประจำปี 2562 นางจิรสุดาบุญรอดวรกุล ครูโรงเรียนหนองชุมแสงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ได้รับเข็มกลัดพระพฤหัสบดีทองคำ พร้อมเกียรติบัตร และเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาท ผลงานด้านการส่งเสริม หรือสนับสนุนการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้นำด้านการจัดสวัสดิการในหน่วยงานการศึกษา ผู้ประสานงานกับสำนักงานสกสคจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้นำเครือข่ายเสริมสร้างสุขภาพ และพัฒนาชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้นำการพัฒนาตามหลักสูตรโครงการเสริมสร้างศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เป็นผู้ที่มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติราชการเป็นครูผู้สอนวิชาการบัญชี และปฏิบัติงานสนับสนุนการสอน ด้านการบริหารงบประมาณ การเงิน บัญชี และพัสดุ ด้วยความมุ่งมั่น อุตสาหะ เสียสละ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูเสมอมา รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทบุคคล กลุ่มครูและคณาจารย์ ประจำปี 2563 นางสิรินนาคเพชร ครูโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1 ได้รับเข็มกลัดพระพฤหัสบดี พร้อมเกียรติบัตร และเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาท ผลงานด้านการส่งเสริมหรือสนับสนุนการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา งานส่งเสริมสวัสดิการ สวัสดิภาพการเงินในโรงเรียนคือ โครงการสวัสดิการโรงเรียนอนุบาลเพชรบุรี หรือที่เรียกว่า กิจกรรมการออมทรัพย์ของบุคลากร โดยมุ่งประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีหลักในการทำงานคือ ซื่อสัตย์ มั่นคง ดำรงผลประโยชน์ส่วนรวม ส่งเสริมและสนับสนุนสวัสดิการแก่เพื่อนครู แนะนำให้ความรู้ ให้คำปรึกษา ช่วยแก้ปัญหาแก่เพื่อนครูในการกู้เมื่อมีความจำเป็น ใช้ประสบการณ์ที่มีมาให้บริการเพื่อนครูได้ ช่วยนำวิธีการคำนวณดอกเบี้ย และเงินงวดในการผ่อนชำระเงินกิจกรรมการออมทรัพย์ครูในโรงเรียน ร่วมเป็นคณะกรรมการโครงการสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน ปันผลหุ้นกำไรสู่สมาชิกทุกคน ส่งเสริมและสนับสนุนสวัสดิการแก่นักเรียน ในฐานะครูประจำชั้น ให้ความรู้และส่งเสริมนักเรียนเรื่องการจัดกิจกรรมสวัสดิการ สวัสดิภาพนักเรียนด้านต่างๆ บูรณาการสู่การเรียนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ต่อยอดความรู้ให้แก่นักเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนด้านสวัสดิการ สวัสดิภาพ กิจกรรมนำนักเรียนทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในครัวเรือน และนำออกจำหน่ายให้แก่ผู้สนใจ ส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะเป็นศูนย์ โดยให้นักเรียนทุกคนเก็บขวดน้ำที่ดื่มแล้ว กระดาษ ลังนม ให้เวรประจำวันรับผิดชอบนำไปขายในโรงเรียน และฝึกแยกประเภทของขยะที่ขายได้เพื่อจำหน่าย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำห้องเรียน ส่งเสริมการหารายได้ใช้ในครัวเรือน การช่วยเหลือกรณีการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียน การช่วยเหลือในการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เพื่อนครู การดูแลในด้านความปลอดภัย ทั้งด้านสุขอนามัย สุขภาวะ และอุบัติภัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ประเภทบุคคล กลุ่มผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ประจำปี 2563 นางนิชรยาใจเด็ด ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 ได้รับเข็มกลัดพระพฤหัสบดี พร้อมเกียรติบัตร และเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาท ผลงานด้านการส่งเสริม หรือสนับสนุนการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ เป็นผู้นำด้านการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพในหน่วยงาน เป็นแกนนำเครือข่ายสุขภาพครู ตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานสกสคจังหวัดเพชรบุรี บุคลากรมีสุขภาพดี แข็งแรง และห่างไกลโรค เป็นผู้นำด้านการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพภายนอกหน่วยงานการศึกษา เป็นผู้นำเครือข่ายเสริมสร้างสุขภาพ และพัฒนาชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของครู และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้นำด้านการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพในการนิเทศ ติดตาม แนะนำ และให้บริการทางการศึกษา เป็นวิทยากรแกนนำของจังหวัดเพชรบุรี ในการอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างผู้นำเครือข่าย ตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดเพชรบุรี และขยายผลให้ความรู้ในการดูแลและรักษาสุขภาพ ส่งเสริมการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา จนเป็นที่ประจักษ์ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทบุคคล กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2564 ดร.รัชนี พันออด ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 ชุมชนวัดจันทราวาส สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ได้รับเข็มกลัดพระพฤหัสบดี พร้อมเกียรติบัตร และเงินรางวัลจำนวน 100,000 บาท ผลงานด้านการส่งเสริม หรือสนับสนุนการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา การสร้างขวัญและกำลังใจ ยกย่องทุกคนในที่สาธารณะ พร้อมมอบของขวัญ และแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ จัดกิจกรรมปิดกล่องชอล์กทุกปีการศึกษา จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี พร้อมมอบของขวัญให้แก่บุคลากร และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ทุกคน จัดหาน้ำยาฆ่าเชื้อ เจลแอลกอฮอล์ เครื่องมือวัดไข้ สติกเกอร์ มาใช้บริการในจุดคัดกรองอย่างเพียงพอ ในช่วงของภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งเสริมให้มีการซ้อมแผนอุบัติภัยในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ